จากกรณีทัพนักตบหญิงของเราสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกก่อนจะสู้ได้สมศักดิ์ศักดิ์ศรีตกรอบไปด้วยน้ำมือของเจ้าภาพอย่างทีมชาติตุรกีอย่างสนุก หนึ่งถึงสาม เซตชนิดไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่ประทับใจแต่ยังได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกอีกด้วย แต่งานนี้เตเดโอสองสี่เจ็ดเกิดอาการเลือดเนื้อร้ายเจื้อนจานจานจนเปิดประเด็นตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ที่มีผู้ติดตามทั่วโลกมากกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคนถึงยังใช้รูปของทีมลูกยางสาวไทยเป็นภาพปกของเพจทั้งๆที่ทีมไทยทำได้แค่รอบ แปด ทีม ซึ่งการทำแบบนี้เป็นการไม่ให้เกียรติทีมชาติอิตาลีแชมป์ทีมหญิงประจำปีนี้ด้วยโดยเนื้อข่าวดังกล่าวแปลเป็นภาษาไทยได้ดังนี้ ทีมแชมป์วอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ถูกทอดทิ้งจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเพราะประเทศไทย หลังจากเป็นแชมป์การแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีก็ยังไม่ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกบนหน้าแรกของ เฟซบุ๊ก วอลเลย์บอลชั่นลีกมีชาติชั้นนำจากทั่วโลกร่วมแข่งขันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีการแข่งขันมีทั้งประเภทชายและหญิงซึ่งทีมแชมป์ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ของฝั่งทีมหญิงก็คืออิตาลีอย่างไรก็ตามทีมสาวอิตาลีก็ยังคงไม่ได้รับเกียรติในเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก